สิทธิบัตรคืออะไร สิทธิบัตรคือหนังสือสำคัญที่รัฐออกให้เพื่อคุ้มครองการประดิษฐ์หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่มีลักษณะตามที่กฎหมายกำหนด เป็นสิทธิพิเศษที่ให้ผู้ประดิษฐ์คิดค้นหรือผู้ออกแบบผลิตภัณฑ์ มีสิทธิที่จะผลิตสินค้าและจำหน่ายสินค้าแต่เพียงผู้เดียวในช่วงระยะเวลาหนึ่ง สิทธิบัตรมีกี่อย่าง มีอะไรบ้าง สิทธิบัตรมีด้วยกันทั้งหมด 3 ประเภท สิทธิบัตรการประดิษฐ์ อนุสิทธิบัตร สิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์ สิทธิบัตรไม่ได้คุ้มครองงานที่เกิดจากความคิด แต่ต้องนำความคิดมาทำให้เกิดเป็นสิ่งที่จับต้องได้ ที่เรียกว่าสิ่งประดิษฐ์ ตัวอย่างเช่น อุปกรณ์ เครื่องเขียน เครื่องจักร สูตรผสม กรรมวิธีการผลิต ระบบการทำงาน โครงสร้างทางเคมี ความแตกต่างของทั้ง 3 ตัวนี้แบ่งเป็น 2 ลักษณะ ก็คือ การคุ้มครองการประดิษฐ์ และการคุ้มครองการออกแบบ การคุ้มครองการประดิษฐ์ สิทธิบัตรการประดิษฐ์ กับอนุสิทธิบัตร เน้นไปที่การคุ้มครองกลไกการทำงาน กรรมวิธี กระบวนการ ส่วนประกอบหรือลักษณะการนำเอามารวมกันของส่วนประกอบต่างๆ แต่สิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์ คุ้มครองเฉพาะรูปลักษณ์ภายนอกของสิ่งของหรือการออกแบบรวมถึงลวดลาย สี รูปทรง เงื่อนไขการคุ้มครอง สิทธิบัตรการประดิษฐ์จะต้องมี 3 คุณสมบัติด้วยกันก็คือ สิ่งประดิษฐ์ต้องมีความใหม่ มีขั้นตอนการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นไม่สามารถทำได้ง่ายๆ และสามารถประยุกต์ใช้ได้ในทางอุตสาหกรรม คือมีประโยชน์และเอาไปใช้ได้ เช่น กลไกเครื่องยนต์ ยารักษาโรค อนุสิทธิบัตร มีความใหม่ มีขั้นตอนการประดิษฐ์ไม่สูงมาก หรือคิดค้นเพียงเล็กน้อย มีประโยชน์ใช้สอยมากขึ้น หรือปรับปรุงของเดิมให้ดีขึ้น แต่ต้องเป็นการประดิษฐ์ขึ้นใหม่ และสามารถประยุกต์ใช้ได้ในทางอุตสาหกรรม เช่น การนำสิ่งประดิษฐ์สองอย่างที่มีอยู่แล้วมาเชื่อมต่อกันแล้วเกิดการทำงานใหม่ที่ดีขึ้น ก่อให้เกิดฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เก้าอี้ ฐานเตียง ปกติจากเดิมเคลื่อนที่ไม่ได้ ต้องเกิดจากการยก ใส่ล้อเข้าไป เป็นการเพิ่มฟังก์ชัน ถือว่ามีความใหม่ ส่วนสิทธิออกแบบผลิตภัณฑ์ ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบขึ้นมาใหม่ สามารถประยุกต์ใช้ในทางอุตสาหกรรมและหัตถกรรมได้ สิ่งที่ไม่สามารถขอรับสิทธิบัตรได้ มาตรา 9 การประดิษฐ์ดังต่อไปนี้ไม่ได้รับความคุ้มครองตามพระราชบัญญัติ จุลชีพ หรือสารสกัดจากสัตว์และพืช กฎเกณฑ์และทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ระเบียบข้อมูลสำหรับการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ วิธีการวินิจฉัย บำบัด หรือรักษาโรคมนุษย์หรือสัตว์ งานประดิษฐ์ที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดี งานที่มีลักษณะโป๊เปลือย ความคุ้มครองตามกฎหมาย โดยอายุการคุ้มครองของสิทธิบัตรการประดิษฐ์จะอยู่ที่ 20 ปี คุ้มครองในประเทศที่ยื่นจดเท่านั้น อนุสิทธิบัตรจะอยู่ที่ 6 ปี และสามารถต่อได้อีก 2 ครั้ง ครั้งละ 2 ปี รวมอายุทั้งสิ้น 10 ปี คุ้มครองในประเทศที่ยื่นจดเท่านั้น ส่วนสิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์จะมีอายุการคุ้มครองอยู่ที่ 10 ปี โดยที่อายุการคุ้มครองของสิทธิบัตรทั้ง 3 อย่างนี้ จะเริ่มต้นนับตั้งแต่วันที่ยื่นคำขอครั้งแรก ข้อดีข้อเสีย สิทธิบัตรการประดิษฐ์ มีความคุ้มครองที่ยาวนาน ทุกประเทศมีระบบสิทธิบัตรจึงได้รับการยอมรับมากกว่า ส่วนข้อเสีย ระยะเวลาค่อนข้างนาน ประมาณ 1-3 ปี อนุสิทธิบัตร มีระยะเวลาพิจารณารวดเร็วประมาณ 4-11 เดือน ไม่พิจารณาขั้นการประดิษฐ์งานต่อยอดก็จดได้ ข้อเสีย ความคุ้มครองสั้นกว่า สิทธิบัตรการประดิษฐ์ บางประเทศไม่มีระบบอนุสิทธิบัตร สิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์ ข้อดี การเตรียมคำขอไม่ซับซ้อน ข้อเสีย ไม่คุ้มครองฟังก์ชัน จึงแก้ไขดีไซน์บางส่วนก็กลายเป็นงานใหม่ได้ ระยะเวลาพิจารณาค่อนข้างนาน สิทธิบัตรยังมีประโยชน์โดยการใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน เพิ่มให้กับธุรกิจได้ เพื่อเป็นการการันตีว่าเรานี่แหละคือผู้ที่เป็นเจ้าของผลงานชิ้นนี้อย่างแท้จริง และถูกต้องตามกฎหมาย หากต้องการนำผลงานไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ แน่นอนว่าผลงานของคุณต้องได้รับการรับรองการจดสิทธิบัตรและคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาเรียบร้อยแล้วเท่านั้น สรุป สิทธิบัตรคือเอกสารสิทธิที่รัฐออกให้เพื่อเป็นหลักฐานในความเป็นเจ้าของให้กับผู้ประดิษฐ์ เพื่อให้การคุ้มครองในระยะเวลาที่กำหนด มุ่งเน้นคุ้มครองสิ่งประดิษฐ์ ฟังก์ชันการทำงาน กลไกการทำงาน กระบวนการผลิต สูตรผสม และงานออกแบบเชิงอุตสาหกรรม
TGC Thailand ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารอัปเดตข่าวใหม่ๆกับเรา TGC Thailand